One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะแม็กก้าพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเราจะอยู่กันที่ คลองบางหลวงค่ะนะคะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสงบที่หลบอยู่ในกรุงนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าที่นี่เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจยังไง แล้วจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ยังไงนะคะ ยังไงอย่างนั้นเราก็จะติดตามกันดูนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคลองบางหลวงเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นบ้านศิลปินนะคะที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากเลย นอกจากนั้นก็จะมีร้านอาหารนะคะ มีร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่ม ร้านคาเฟ่ ซึ่งมีความหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ New Normal ของพวกเรานั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะตามกันไปดูนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บริเวณคลองบางหลวงนะคะ ที่รู้จักกันไปนะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าหลังของเราเนี่ยค่ะ หลังของแมกก้านะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่ามาก่อนค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือต้นกำเนิดนะคะของจุดเริ่มต้นนะคะ บริเวณคลองแห่งนี้กลายเป็นสายของแม่น้ำเจ้าพระยาที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นคลองก็เพราะว่าในช่วงที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ มาตั้งกรุงธนบุรีอยู่ที่นี่บรรดาข้าหลวงใหญ่นะคะก็เลยตามเสด็จท่านมาด้วย แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำแห่งนี้นะคะ เดิมอะค่ะเขาก็เลยเรียกกันว่าคลองข้าหลวงนะคะ แล้วการเวลาเนี่ยมันผ่านเลยไปค่ะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็เลยเพี้ยนมาเป็นคลองบางหลวงอย่างที่ทุกคนทุกท่านเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่คลองบางหลวง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คลองบางหลวง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลองบางหลวง
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.